ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง ร้านไอศกรีมนะครับมาเริ่มต้นกันเลย นะฮะ ดูผังก่อน นะครับ9นะครับ9บล็อกนะฮะเห็นไหมฮะ9บล็อกแล้วก็เฉียงลงมานะฮะ นะครับ ที่ยาวๆนั่นคือ9บล็อกแล้วก็เฉียงแล้วก็9บล็อก นะครับประมาณนี้แหละผัง นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับมาเริ่มวางกันเลยเนาะ นะผมไปใช้เป็นโทนนี้นะครับโทนนี้ก่อนโทนนี้คือเป็นโทนสีของร้าน ส่วนนี้คือ สีของเป็นรูปไอศกรีมนะฮะเป็นรูปไอศกรีมอยู่ด้านบนของตัวร้าน นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลยฮะ ร้านนะครับเราจะเริ่มวางจากสีอะไรก่อนดีนะผมใช้สีขาวแล้วกันใช้เป็นคอร์สเรียบนะฮะ เริ่มวางเลย นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่วางแบบนี้นะครับเว้น ตรงนี้ไว้ผมจะทำด้านนี้เป็นทางเข้า นะครับ ด้านนี้เป็นทางเข้านะฮะ นะครับ เราก็จะวางแค่ซ้ายกับขวา นะครับก็มีแค่2อันนะครับที่เหลือก็วางไปเลยฮะ ใช้เอาคอร์สขาววางไป นะครับ ทางเข้าจะเข้าด้านไหนก็ได้นะฮะเราต้องยึด1ด้านก่อนนะครับ สมมติด้านนี้เป็นทางเข้าแล้วนะฮะเราก็ทำการวางสีอื่นไปก่อนนะครับ ผมใช้เป็นสีเขียวอ่อนแล้วกัน นี่ ทำเป็นสีโทนร้านใครใช้สีโทนอื่นก็ได้นะครับ นะครับอันนี้ผมจะลองแบบเหมือนไล่สีอะไรเงี้ย นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ เข้มขึ้นมานิดนึง นะครับ เป็นสีเขียวเข้ม ผมมาทำเป็นสีของร้านนะครับ นะครับจากนั้นผมก็จะวางด้วย สีขาวนะครับ ทับไปด้านบน วางเป็นสีขาวนะครับ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับเราจะได้ลักษณะประมาณนี้เลย นะครับ จากนั้นผมก็จะขอนำบล็อก เป็นอิฐก็ได้นะหรือเป็นหินอะไรก็ได้นะครับมาไว้ทำหลังคาด้านบน นะครับคือผมพยายามให้สีตัดกัน นี่ ต่อไปนี้จะเป็นหลังคานะครับ ปิดไปเลย นี่ปิดแบบนี้ นะครับ นี่เป็นส่วนชั้นของหลังคา นะครับ เป็นกรอบตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับ วางในส่วนตรงนี้ นะครับผมจะใช้เป็นบันไดอควอตนะครับจะเรียบไม่เรียบแล้วแต่ วางตรงนี้ครับ นี่ นะครับ ทำเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ วางกลับหัวเนาะ นะครับ วางกลับหัวไป นี่ปิดไปถึงนี่เลย นะครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ โอเคเนาะ นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับ วางอะไรเพิ่มเล็กน้อย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เจ้ากระจกนะครับ จะเป็นบล็อกกระจกก็ได้ มาวางนะครับใช้เป็นพวกกระจกแบบใสๆหน่อย ผมจะมาวางประดับตรงนี้นิดนึง นี่นะครับด้านข้างของร้าน นะครับ อาจจะใส่ประมาณนี้ นะครับใส่ไว้เหมือนระบายอากาศอะไรเงี้ย นะครับ ทำเป็นช่องแบบนี้แล้วกัน นะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของด้านบน นะครับโดยด้านบนเนี่ยผมจะทำอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นะครับ เราก็จะเริ่มวาง ในส่วนของไอศครีมของเรา นะฮะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับจุดศูนย์กลางคืออยู่ตรงนี้ นะครับใช้สีน้ำตาล นะครับโทนนี่ดินเผาสีน้ำตาลก่อนแล้วก็คอนกรีตสีน้ำตาลนะครับถ้าใครใช้ตามนะฮะแบบนี้นะครับจากนั้นก็วางไปครับ1บล็อก2บล็อก นะครับ3บล็อกก็ได้ แล้วก็ขีดตรงนี้ครับปึ๊บ จากนั้นก็นำบล็อกคอนกรีตสีน้ำตาลนะครับไปผสม ไปวางผสม นี่เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็วางเป็นคอนกรีตสีขาว นะฮะขึ้นไปด้านบน1ชั้น2ชั้น นะครับ ชั้นที่3จะเป็น ดินเผาสีเทาแบบนี้ นะครับตามด้วย นี่ครับสีชมพูนะคอนกรีตนะใส่วางไป จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะมาปิดตรงนี้นะครับ นะครับผมจะทำเป็นกระจก ขึ้นมาแบบนี้ นะครับขึ้นมาแบบนี้กระจกขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ ลดหลั่นขึ้นมาปึ๊บ นะครับเป็นกระจกขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะครับจากนั้นผมก็จะใช้เป็นบล็อกอิฐ นี่เสริมขึ้นมาตรงนี้ นี่ดันขึ้นมานะครับเราจะได้รูปทรงประมาณนี้ นะครับเห็นไหมเราจะได้รูปทรงมาประมาณนี้แล้ว นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น background ให้กับตัวด้านหลังนะครับ ทีนี้เราก็จะปิดเป็นเพดานไปเลย นะครับเราจะปิดเป็นเพดานไปเลยเนาะเราจะใช้เป็นบล็อกสีอะไรก็ได้นะครับมาวาง เดี๋ยวเราเลือกก่อน นะครับสีอะไรดี รู้สึกจะมีบล็อกหนึ่งนะครับนี่ใช้ได้บล็อกเหล็ก ใช้บล็อกเหล็กก็ได้ วางเป็นเพดาน นะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย นะครับเราจะได้ลักษณะประมาณนี้เลย นะครับ ต่อไปเราก็ทำให้สมจริงยิ่งขึ้น ใช้เป็น นะครับลูกกรง มาใส่ตรงนี้ นี่ มาใส่เหมือนยึดไว้นะครับด้านหลัง นี่ ประมาณนี้ก็ได้ นี่ทำให้ดูแบบลดหลั่นขึ้นไป นะครับจะได้ดูสมจริงยิ่งขึ้น นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับต่อไปเราก็จะตกแต่งนะครับด้านบน เราจะใช้เป็นกระจกบางๆแบบนี้ก็ได้ นะครับมาวางตรงนี้ นี่คือทำเพื่อตกแต่งนะครับ นี่นะครับตกแต่งเฉยๆให้สวยงาม จะทำเป็น2ชั้นก็ได้นะครับ ปึ๊บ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  นะครับก็จะได้มาประมาณนี้ นะครับสำหรับร้านไอศกรีม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำสแลบ มาใช้นะครับสแลบ ควอต เราใช้ควอตเรียบแล้วตรงนี้ก็ต้องเรียบเหมือนกัน นะเราก็ต้องใช้มาปิดตรงนี้ นะครับ ก็จะได้ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำนะครับเจ้ากรอบรูปมาวางไว้ จะวางแบบ เป็นเหมือนเป็นเมนูอะไรเงี้ยนะครับ นะครับวางเป็นเมนูนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้เป็น ตรงนี้ก็ได้เผื่อใครอยากจะทำเป็นประตูปิดเปิดตรงนี้ นะครับสำหรับเดินเข้าไปตรงนี้ได้ นะครับ หรือจะมีประตูออกทางด้านหลังร้านนะครับได้หมด แล้วก็ เคลียร์เลยครับจะเอาเป็นรูปอะไรนะครับ นี่เคลียร์เลยฮะ นี่ แล้วก็วางไปเลยครับ ส่วนตรงนี้ ผมก็ได้ใช้เป็น พวกนี้แล้วกัน หรือใช้เป็นพรมก็ได้ นะครับเราใช้เป็นพรมก็ได้นะครับได้หมด นะครับจากนั้นเราก็มาปูในส่วนของพื้นดีกว่า นะครับพื้นเราจะใช้เป็น คอนกรีตสีดำ คอนกรีตสีดำนะครับกับคอนกรีตสีขาว หรือจะเป็นควอตก็ได้ นะครับได้หมดเป็นควอตก็ได้ เราทำเป็นตารางนะครับ เป็นลายตารางแบบนี้ ตารางหมากรุกนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่วางเฉียงสลับไปสลับมา หรือใครจะปูเป็นกระเบื้องก็ได้ นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับอันนี้เราก็ปูไปตามใจชอบ เป็นแบบหญ้ามันก็สวยดีนะครับเนี่ยสลับเป็นลายหญ้าก็ได้ เนี่ย เห็นไหม แจ๋วดีนะฮะแบบนี้ นี่นะครับแบบนี้ก็สวยดี นี่นะครับผมจะทำเป็นลายตารางก็ได้นะครับได้หมด นะครับ นี้ต่อไปแล้วก็ตกแต่งนะครับนำรูปภาพมาประดับ ตามร้านนะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะสร้างเป็นตู้ไอศกรีมนะครับ เราต้องทำเป็นลักษณะของตู้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนนะฮะ นะครับเรียบร้อยหมด นะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็ตกแต่งให้เรียบร้อยเลย นะครับตกแต่งให้เรียบร้อย นะครับก็ทำเป็นตู้ทำเป็นอะไรอย่างนี้ไป นะครับ เราก็ใช้พวก บันไดนะครับมาวางไว้ นี่จะเป็นควอตเรียบไม่เรียบก็ได้หมด นี่ทำเป็นลักษณะของตู้ก็ได้แบบนี้ ได้หมดนะครับได้หมด นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้ก็ทำเป็นห้องเก็บของอะไรก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำตรงนี้ออกดีกว่า แล้วตรงนี้จะเป็นเชลฟ์ด้านหลังนะครับน่าจะ work นะฮะ เราลองทำ shelf ด้านหลังดู นี่นะครับผมก็จะวางขวางมาตรงนี้เลย ตรงนี้เราก็เว้นช่องไว้เดินหน่อย นะครับ เราก็ทำเป็น shelf อะไรด้านหลังไป นะครับ นี่จะวางบันไดตัวนี้ นี่จะวางแบบนี้นะครับ นะครับ นี่จะวางไปลักษณะแบบนี้กั้นเป็นฉากไป นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็จะกั้นเป็นฉากเป็นที่เรียบร้อยนะครับหรือ จะใช้เป็นบล็อกสีเขียวให้เหมือนกันก็ได้นี่ เห็นไหมเราสามารถทำได้หมดเลย แล้วตรงนี้ที่ว่างๆอยู่ทำอย่างไรเราก็จะใส่พวกกรอบรูปเข้าไปด้วย นะครับซึ่งก็จะทำได้หมด นี่เราจะใช้เป็นกรอบรูปแบบเน้นๆแบบนี้ก็ได้ นะครับทำเป็นเมนูอะไรเงี้ย นะครับ นี่ แล้วก็ใส่เป็นอาจจะเป็นที่กดหรืออะไรเงี้ย นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะวางให้เท่ากันก่อน รู้สึกจะวางไม่เท่ากันนะครับ ผมจะวางสลับกับด้านหน้านะครับ นี่ ผมจะวางให้สลับช่องกันนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็วางอย่างไรก็ได้แล้วแต่เลย นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ด้านหลังทำอย่างไรนะครับด้านหลังโหลืมดูเลยฮะ ด้านหลังเราก็จะใช้เป็น โคมไฟก็ได้นะครับ อันนี้วางอยู่บนตู้อะไรเงี้ย ตู้นี้ก็ต้องมีที่ปิดด้วย นะครับเราต้องมีที่ปิดด้วยนะฮะ เราก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ นี่แบบนี้ work นะครับแบบนี้ work อย่างนี้ดีฮะ อยู่หลังร้าน นี่เราก็สร้างเพิ่มนะครับ เนี่ยสร้างเพิ่มเลยนะครับใครสร้างเป็นห้องน้ำ ตามสะดวกนะครับ นะครับตามสะดวกเลยเนาะ นี่ แล้วก็ใส่เป็นโคมไฟนะฮะน่ารักน่ารักใส่ลงไป นะครับ ต่อไปเราต้องเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวด้านหลังด้วย ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้แล้วกันได้ไหม กดย่อตัวแล้วก็วาง นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องพักอะไรก็ได้ นะครับได้หมดเลย นี่นะครับทำเป็นห้องพักต่างๆ นี่นะครับทำเป็นห้องพักก็ได้ นะครับ ทำเป็นห้องพักอะเนาะ นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับด้านหลัง นะครับ ตอนนี้เราก็ติดเมนูเพิ่มได้นะครับ ติดเพิ่มได้เลย นะครับ หรือจะใช้เป็นพวก รูปภาพนะครับ มาประดับเพิ่ม นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ปิดตรงนี้ไป นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็น่าจะสว่างเพียงพอละ นะครับท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ได้หลังคายื่นๆนะครับ ก็ได้นะครับ นี่ คุณก็ยื่นออกมาอีก นะครับ แล้วก็ทำยื่นออกมานะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ นะครับ ตัวอาคารนี้ก็จะดูยื่นขึ้นมา นี่ทำเฉพาะด้านหน้าเนาะ นะครับ ยื่นๆแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเริ่มล่มละนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มได้อีก อันนี้ผมก็ตกแต่งเข้าไปอีก นี่ผมจะเพิ่มความเป็นธรรมชาติ นะครับ เพิ่มความเป็นธรรมชาติด้านบน นี่นะครับ เราก็จะวางประดับไป หน้าร้านผมก็จะวาง ตกแต่งนิดนึง นะครับ จะได้ดูสมบูรณ์นะครับ นี่ทำเป็นต้นไม้ นะครับ เราจะได้ลักษณะประมาณนี้ นะครับ สดงดงาม นะครับท่านผู้ชม ด้านหลัง ประตู นะครับเคลียร์เลยฮะ นี่แล้วก็เจาะช่องนะครับ ใส่ประตูเข้าไป นะครับ ประตูหลังร้าน นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่เรียบร้อย นะครับ จะใส่หน้าต่างเพิ่มก็ได้ ระบายอากาศ ให้ร้านของเราดูโปร่งยิ่งขึ้นนะครับ จะไม่ได้ดูอึดอัดเกินไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ นี่ เราต้องเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวป้ายด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ติดด้านหลังเอาแล้วกัน นะครับหรือไปติดด้านหน้าด้วยได้ เนี่ยท่านติดด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม